สวัสดีค่ะ เมนูเรียกความสดชื่นวันนี้นำเสนอน้ำอัญชันมะนาวนะคะ เริ่มจากการเก็บดอกอัญชันก่อนเลยค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาใส่แก้วและเติมน้ำร้อนลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็นำช้อนมาคนนะคะ ให้สีของอัญชันละลายนะคะ หลังจากนั้นก็ตักออกค่ะ เติมน้ำตาลทรายไป2ช้อนนะคะ ความหวานขึ้นอยู่กับความชอบของคนรับประทานนะคะ แล้วก็เติมมะนาวลงไปค่ะ ในส่วนของป้าเล็กจะชอบเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็หวานตามค่ะ ถ้าเราตัดเกลือป่นนิดนึงนะคะ ก็จะโอเคมากเลยค่ะ ป้าเล็กลืมนะคะ แล้วก็ดื่มค่ะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรานะคะ
เมนูเรียกความสดชื่นค่ะ
แล้วทำง่ายมากๆเลยค่ะ